จะเป็นยังไง เมื่อจี๊ดจ๊าดมาช่วยงานพี่แจ็คแต่พี่แจ็คพามาล่าท้าผี
แล้ว เอ๊ะพี่พาหนูมาที่ไหนเนี่ย
กลัวไหมครับ
ไม่น่ากลัวเท่าพี่เลย กองพี่แจ็คดูแลอย่างดีนะคะ อันนี้ไอไม่ได้คิกจุนะคะเขาไม่มีอะไรกันใช่ไหมพี่เขาชอบตีกันนะแล้วหนูคิดว่าแบบเขาหึง
คอตกพนักงานในนี้
ทำไมเจ๊จืดจางไม่มาแล้วจะมาช่องหนูไหมอ่ะถ้าหนูทำอ่ะ
ไปดิไปดิ จะทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะจีจานะคะ วันนี้เราก็มากองถ่ายพี่แจ็คแปปโฮกัน เราจะมาป่วนครับเราเล่นเรามาช่วยงานพี่แจ็คนี่ดูรถมาพร้อมแล้วอันนี้รถใครเนี่ยดูไม่รู้เลยว่าเป็นรถใคร หัวดำทองพี่โนอานะครับ นี่วันนี้เราก็แต่งตัวประมาณนี้ เราจะมาดูเบื้องหลังพี่แจ็คแปปโฮนะคะ ว่าเขาทำงานกันยังไง อันนี้รถเหมือนรถแอร์ธรรมชาติอ่ะ
ใช่ แจ็คแต่ยังดีมีลมแอร์ให้เราได้แบบได้เย็นนะ ระวังเลย เดินไปทางเข้าโน่นโน่นโน่นเขา
มาแล้ว เดี๋ยวพวกงง
จะส่งถึงที่หรือเปล่าเริ่มกลัวแล้ว
เอาให้
เอ๊ะพี่พาหนูมาที่ไหนเนี่ย
เป็นสถานที่รกร้างครับน้อง สถานที่ที่ไม่ค่อยมีใครมากันนะครับ
แล้วมันลงทำไมพี่ไม่เคลียร์
ก็เลย เดี๋ยวพากันมากินก่อนครับเราไปเก็บหัวเขา
A few moments later.
ทีหลังเวลาเล่นหนังต้องเลือกผู้กำกับคนที่มันเล่นอยากจ้างให้เราเข้ามา
ตอนนี้จีจาก็พักกองอยู่นะคะเพราะถ่ายไปซีนแรกแล้ว เบื้องหลัง
ไม่รู้อ่ะ
นี่เราเจอใครเนี่ย
สวัสดีคร
พี่ปีนพี่โนบิกิน
ั บ
เจอกันเยอะมากวันนี้ มาเลยไม่ได้นัดหมาย
ไม่ได้นัดหมายวันนี้ไม่เข้าภาษา
สรุปก็คือ พี่แจ็คพามาล่าท้าผีอาบอบนวดล้างค่ะทุกคน โอ้โห ไม่บอกไม่กล่าวกันเลย แต่ไม่เป็นไรจี๊ดจ๊าดไม่กลัวผีอยู่แล้ว ออกมาแล้วจ้า
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3นั่งแช่ ร้อนมากทุกคน อันนี้เรานั่งอยู่ที่หน้าบ้านร้าง บรรยากาศชิลเนาะอุ้ยตกใจหมด <laughs> ตกใจหมดอยู่ๆถ่ายอยู่ๆโผล่มา
กลัวไหมครับ
ไม่น่ากลัวเท่าพี่เลย <laughs> จริง
จริงเหรอ พี่น่ากลัวขนาดนั้นเลย
ถ่ายไปซีนแรกก็เริ่มกลัวแล้ว
จริงเหรอ หน้าตาพี่น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ให้คนดูตัดสิน
อันนี้อะไรนี่เบื้องหลังเหรอ เฮ้ยของคุณตอนคืนไม่เหรอ
อันนี้คุณมาทำอะไรครับวันนี้
แขกรับเชิญมาสองคนคุณ support แต่
อุ้ยเจอองรีอีกรอบครับ
คนนู้น คุณ support แต่คนนู้น
ทีมงาน
มาทำไมนะ
ไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยเว้นลง
ไม่เกี่ยวนะ
อะไรอ่ะเขาตีกันเหรอ
เจอได้
แก๊งโนอา
ทำไมพี่ไม่บอกว่ามายัดมา
ไปทุกคนพร้อมแล้วลุย
จีนบอกว่าหนูชินแล้วพี่เรื่องเนี้ย
เออตอนแรกอะคิดว่าทะเลาะกันจริงจนหนูทักไปขอโทษว่าพี่แบบเขาไม่มีอะไรกันใช่ไหม ไอ้เนี่ยพี่เขาชอบตีกันนะแล้วหนูคิดว่าแบบเขาหึงอะไรอย่างเงี้ยหนูเลยทักไปขอโทษ
บรรยากาศก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ เพราะว่าพี่ๆชวนถ่ายแต่คอนเทนต์
ปั่นเลย
บีบมาบีบมา
ก็เปิดทำเหมือนเปิดไม่ได้ใช่ไหม แล้วพี่ก็จะแบบไปนั่งใกล้ๆแล้วก็เปิดให้แล้วก็ยื่น
อ่า มันได้ไหม
นะ แล้วเราก็รับแบบว่าหน้าแบบอ่อนๆหน่อยแล้วพี่ก็
อ๋อ
พี่โนอาต้องทำเป็นแบบไม่รู้ก่อนเดินแบบอุ๊ยอ๋อเปิดไม่ได้เหรอเดี๋ยวพี่เปิดให้ดีกว่าเออพี่ให้มันคือหน่อยดิ
อ๋อเหมือนเดินผ่านอ่ะ ครับ
โอเค
เดี๋ยวผม
อะไรนะ
3 2 1
เอามันเปิดได้เลยอะ <laughs> เอาไป
ทำเหมือน ทำเหมือน
หนึ่งสองสาม พี่โนอาหนูเปิดน้ำไม่ได้หิวน้ำมากเลยอะ
ไม่ได้เหรอ
อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำ ค่ะพี่โน เปิดไม่ได้
ลืมกดพี่เอาใหม่เอาใหม่
กินน้ำอร่อยมากเลยอะ
ไม่ผ่านไม่ดีฮะ
โหถาดบุบไปเลยอะ
เมื่อกี้คือฟาดจริงฟาดจังมากเลยนะ
เอาพี่ถ่ายเทคเดียวเองเหรอ
เออเทคเดียว
เทคเดียว
ลืมกดเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าลืมกดนะ
สมองกลับแล้วเนี่ยจริงๆมันตีแบบว่ามีแค่เสียงได้นะถ้าแบบรู้ทริคคือมันรู้แหละแต่มันตั้งใจ
เออ
แต่ไปเช็คสมอง
แต่หนูว่ามันเบาไปนะมันบุบนิดเดียวเองอะ
เออเอาอีกรอบหนึ่งได้อีกรอบหนึ่งแล้วกูบอกน้องว่า
แบบปกติ
ใส่
กูถนัด
พี่เขาจะใช้
ถุงมือ
พี่ใช้ออสโม่อะเมื่อก่อน
เตรียมสำรวจ
ใช้ยาก
พ็อกเก็ต
อุ้ยน้ำกระเด็น
ระหว่างรอพี่แจ็คถ่ายก็มาฟังประวัติที่นี่จากผู้ชำนาญการนะคะ
พี่โนอาอยากให้พี่ เล่าประวัติอาอบนวด
ที่นี่ใช่ปะ
ข้างหลังใช่
ก็ไม่มีอะไรมากที่นี่ก็จะถ้าเข้าไปเนี่ยมันจะมีอ่างซากุชิมีให้เลือกเด็กมันจะมีแบบห้องกระจกใช่
จริงเหรอ พี่ไปมาแล้วเหรอ
ไม่ได้เคยไปส่ง YouTube ดู YouTube search Google เอา หยอกหยอกอ่ะประวัติที่นี่ก็คือตามที่พี่ฟังมานะจากคนที่เขาดูแลคนเฝ้านี่แหละจะมีคนดูแลอยู่เขาบอกว่าชั้น3ของที่นี่เนี่ย
เออ
มันจะเคยมีเหตุการณ์ก็คือลูกค้ากับพนักงานอ่ะเหมือนเขาแบบว่าอันนี้พี่ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันหรือมีเรื่องอะไรมากันมาก่อนแต่ลูกค้าที่มาใช้บริการอ่ะเขา คอตกพนักงานในนี้ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่บริการ
โห
แล้วก็ยังไม่จบนะคอตกเสร็จก็เอาร่างผู้หญิงเนี่ย ไว้ในใต้เตียง ของห้องไหนไม่รู้ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าห้องไหนถ่ายมากี่รอบก็ไม่รู้
ในนั้นเลยเหรอ
ใช่คนป้าคนเฝ้าเขาอยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าเขาอยู่ตั้งแต่สถานที่นี้ยังเปิดใช้บริการ นั่นแหละ
เอาแล้วกว่าจะมาเจอนี่นานไหมอะพี่
กลิ่น กลิ่นมากกว่าอะไรเงี้ยแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไอ้คนที่คอตกได้โดนจับหรือเปล่าหรือว่าหนีไปไหนเพราะว่ามันล้างไปประมาณ10 กว่าปีที่แล้วอะ ตอนนั้นเราก็น่าจะไม่รู้ทำอะไรอยู่อะ
โห
นั่นแหละก็คือเราเข้าไปก่อนเพิ่งมารู้ประวัตินะ
ใช่ นี่
<laughs> ดีแล้วถ้ารู้ก่อนเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะไม่เข้า
ไม่กล้าเดิน
นั่นแหละไม่แน่กลางคืนอ่ะ
แล้วพี่เจอจริงปะเนี่ย ที่พี่เข้าไปอะ
ได้ยินเสียงเมื่อกี้เดินกับพี่แจ็คเว้ยแล้ว เข้าไปในห้องน้ำใช่ไหมสำรวจกันเสร็จแป๊บนึงอ่ะแล้วออกมาสักพักแล้วนานนานแล้วแหละ มันมีเสียงในห้องน้ำพี่กับพี่แจ็คอ่ะหันพร้อมกันเลย มันเป็นเหมือนเสียงคนเปิดประตูดังแบบ ห้องน้ำผู้ชายมันจะมีประตูเยอะ
โอ้ โหลุก
แต่อาจจะเป็นลมแหละถ้าคิดในแง่แบบเชิงบวก
ลมอีกแล้ว
<laughs> อะไรก็ลมไว้ก่อนนะตอนมีอะไรเงี้ย
กล้องพร้อมมากเลยครับคนนี้
วันนี้กองซ้อนกองหลายกองจัด
อันนี้คือเบื้องหลังอย่างเดียวถ่ายมั่วทุกกองค่ะ เอาล่ะทุกคน วันนี้เราก็ กินข้าวกันเฮ้ยมันตั้งยังไงเนี่ย อันนี้คือไม่มีที่นั่งดีๆแล้วหรอก ผิดชื่อแบรนด์ ชึบ วันนี้เรากินเป็น หมี่คลุกกากหมูหมี่คลุกกากหมู ใส่ผงค่ะ เชฟ แล้วเราก็โคเลโคเลให้มันเข้ากันนะคะโอ้เพิ่งจะได้กินข้าวนะคะอุ้ยกองพี่แจ็คดูแลอย่างดีนะคะมีน้ำมีมะหมี่มีกะเพราด้วย อันนี้ไอไม่ได้คิกจุนะคะพริกมันเข้าค่ะพริกมันเข้า มา อู้ หน้ากลมเหมือนลูกชิ้นเลย อร่อยหรือหิววะเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะที่นั่งกินคนเดียวเพราะว่า ทีมงานพี่แจ๊คกำลังไปสำรวจ บ้านร้างอาบอบนวดอยู่ เราจะไม่เข้าไปถ่ายข้างในนะเพราะว่า ให้ไปดูช่องพี่แจ๊คกันเองนะคะทุกคน วันนี้เหมือนเรามารีวิวของกินเหมือนกันนะเนี่ย ไม่บอกนะว่า วันนี้เรามาทำอะไรช่วยพี่แจ็คเราจะไม่บอก
ใช่ มันกว้างกว่าปุ๊บแล้วถ้าพี่
A few moments later.
ถ่ายเสร็จแล้ว
ขอบคุณนะครับ น้องที่มาร่วมงานนะครับ
ครั้งสุดท้าย
ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายไหม
เออโดดลงยังไงก่อน
ได้ไหม
อันนี้ก็ เริ่มเย็นๆและเริ่มโพเพแล้วเราก็ขึ้นไปถ่าย กับพี่แจ็คเรียบร้อยแล้ว ถ่ายเสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ อันนี้คือศาล ภายนอก ประมาณนี้เลย อันนี้เราตั้งกองกันตรงนี้เลยนะ กินข้าวคือหน้าอาบอบนวดเลยลมเย็นมาก ถ้าให้เข้าคนเดียวคือไม่กล้าเข้านะ บรรยากาศคือแบบน่ากลัวมาก ใครน่ากลัวกว่ากัน พี่ยองลี
ครับผม
ทำไมเจ๊จืดจางไม่มา
เจ๊จืดจางตัดงานครับ
อุ้ยตอนนี้ เสียดายอ่ะอดถ่ายด้วยเลยอ่ะ แอบขึ้นรถพี่แจ็ค
บ้านเรารักรออยู่ เอ้า
เอากลับบ้านเราไงพี่
เฮ้ยน้องเขามาทำอะไรรถพี่อ่ะ
ก็กลับบ้านกันไง
ไม่มีใครเลยนะ
มีเราสองคนไง
เราก็ยังไม่กลับบ้านกันนะ เพราะถ่ายเก็บฟุตเพิ่มเติม
ตอนนี้เขาลง story ครับตอนนี้เขาลง story นะครับ เขาลง story ครับ เขาลง story นะครับตอนนี้
ระวังยุงด้วยนะคะทุกคนกองเริ่มชุลมุนวุ่นวาย
มันยังไม่เสร็จอีก
เออมันตั้งยากนะมันไม่เหมือนของเราที่เราแต่ บอกว่า ซื้อมา It's about the king down respect kill. It's breaking me alright that a spot it alright now. It's been here coming team.
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปเหรอครับ
จะมาช่องหนูไหมอ่ะ
ไปดิไปดิทำอะไร
เฮ้ย
ที่ไหนอะชวนเลย
ถ้ามันดีอะหนูจะชวนพี่มานะ
ก็ชวนพี่เป็นแขกรับเชิญคนแรกก็ได้จะไปเที่ยวไหนแล้วก็นัดกันมาแบบ เออสองคนไปเที่ยวที่ไหนต่างจังหวัด
สองคนชวนพี่โม พี่โจอี้ด้วย
อ๋อชวนเมียพี่ด้วยโอเคได้ก็เป็นสามที่นั้นอ่ะ เป็นสาม
โจอี้
เอ้ยเป็น2-1เป็น2-1พี่
พี่หนูรู้สึกเหมือนมันมีอะไรบางอย่าง
ทำไมอะ
รู้สึกไหม
ไม่ตัวปะ
ผีอ่ะ
ผีอะไรอ่ะ
ผีไม่มัว